เอาละผมสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับมาวันนี้เรามาแจกรถอีกแล้วนะทุกคนก็ช่วงนี้อาจจะใจดีเป็นพิเศษหน่อยนะ <laughs> โอเคก็รถที่ผมจะมาแจกวันนี้นะเป็น FXZ 270 นะก็เป็นเจ้าเขียวนั่นเองเจ้าเขียวเหนียวซับนะทุกคนเขียวเหนียวซับชื่อเท่ซะด้วยนะ <laughs> โอเควันนี้เรามาอยู่กันที่แมปบราซิลนะทุกคนก็คือเป็นแมปที่สำหรับสายเกี่ยวข้าวนะทุกคนก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เราจะไปเอาแมคโครไปช่วยรถไถนะรถไถที่มันติดอยู่กลางทุ่งนาก็คือผมได้ทำการไปเอาผานเจ็ดไปลงไถนะแล้วทีนี้มันเป็นนาโคลนนะทุกคนตอนแรกก็นึกว่ามันจะไถได้ <laughs> ที่ไหนได้ไถไปไถมาเอ้าจมซวยเลยนะทุกคนนะ <laughs> โอเคก็วันนี้เดี๋ยวผมจะแจกให้เลยนะไม่ต้องกดครบ100ไลค์นะทุกคนก็คือจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนได้เล่นเลยนะก็สามารถดาวน์โหลดกันได้เลยนะแล้วก็อีกอย่างสติกเกอร์นะผมได้ทำการแจกไปแล้วใครที่ได้ก็รอรับไปเลยนะเดี๋ยวจะมีเวอร์ชัน2เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะนี่เอาไปเลยนี่ให้ดูนะทุกคนนะก็เป็นสติกเกอร์ช่องนะก็ที่ผ่านมาก็จะเป็นสติกเกอร์ไล่ผมแต่อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ช่องเลยเดี๋ยวอาจจะทำเร็วๆนี้นะทุกคนก็ใครที่สนใจนะอยากได้หรืออยากได้ฟรีก็รอเล่นกิจกรรมได้เลยนะเดี๋ยวมีมาเรื่อยๆนะทุกคนสำหรับคนที่พลาดรอบแรกไปนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมีถังลมด้วยวะเฮ้ย <laughs> เป่าลมดิ เฮ้ยเป่าได้เฉย เอาเก็บไว้เก็บไว้ <laughs> เก็บไว้ก่อนนะ ไปเดี๋ยวเราจะออกไปที่ร้านค้าเพื่อไปเอาแมคโครก่อนนะทุกคนนะ นี่ สตาร์ทเครื่องเลยผมคันนี้แต่งให้ก็คือใส่ท่อนะทุกคนนะใส่ท่อแล้วก็ถังลมเป็นถังลมเลดเอโครเมียม สีเงานะแล้วก็ชุดแก้มพวกเนี้ยก็คือช่วงนี้อาจจะแจกรถ clean หน่อยนะทุกคนต้องบอกก่อนว่าคันนี้ยกหัวได้ด้วยนะ นี่คันนี้ยกหัวได้ด้วยครับผม โอเคไปแล้วก็หางเทรลเลอร์นะเดี๋ยวผมเอาออกมารีวิวให้ดูก่อน นี่ครับผม นี่ออกมาจอดข้างนอกเลยละกันนะผม นี่ก็หางนี้ผมได้ทำการวาดขึ้นมาเองนะทุกคนก็ใครที่ยังไม่เห็นตอนที่ผมวาดก็ไปดูได้ในเพจผมเลยนะผมได้โพสต์รูปไว้อยู่นะทุกคนว่าผม จะแจกหางเทรลเลอร์ตัวนี้อ่ะก็ทำให้เลยครับผมนี่เขาจะประมาณนี้นะทุกคนนะก็มีคำว่าไร่หมูเพชรด้วย โอเคไปเดี๋ยวเราออกไปที่ร้านค้าแล้วเราไปรับแมคโครกันเลยนะทุกคนนะไป นี่มาเลยครับผม คือ map บราซิลมีต้นกล้วยด้วยผมชอบตรงที่มันเหมือน map ไทยทุกคน <laughs> อู้เนินอู้ถ้าเอารถหนักมาขึ้นเนี่ยผมว่าไม่น่ารอดนะเนี่ยเฮ้ย <laughs> ไปครับผม นี่คันนี้ผมไม่ได้ใส่ไฟท้ายให้นะใครที่อยากใส่ก็เอาไปใส่ได้เลยนะแต่ผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่อนุญาตให้แจกต่อนะทุกคนนะคันนี้ก็เอาไปเล่นกันเลยนะเพราะว่าถ้าคันไหนมีกฎว่าครบ100ไลค์ผมอาจจะให้แจกต่อได้นะทุกคนนะ ไปเลยครับผม เราออกช้าๆเพราะว่าทางออกบ้านเรามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> เลย นี่ ทางค่อนข้างที่จะเป็นเนินนะแล้วก็ทางเข้าบ้านเราค่อนข้างที่จะแคบด้วย โอเคเดี๋ยวผมจะแยกออกทางขวาแล้วกันนะทุกคนเพื่อจะไปร้านค้านั่นเองครับผม โอ้โหทางนี่แหละทางชนบทของจริงนะทุกคนนะ <laughs> นี่ครับผมขับกันยาวๆนะวันนี้ นี่ก็คันนี้เป็นยางเขาเรียกว่ายางบั้งนะลายบั้งด้วย <laughs> ผมเรียกลายบั้งนะไม่รู้ว่าทุกคนเรียกว่าอะไร เลยครับผมโอ้โหทางเปียก ทางค่อนข้างที่จะแฉะนะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะทุกคนนะ <laughs> โอเคโอ้โหทางทำไมมันมีแต่ป่าอย่างนี้ไม่รู้พี่ <laughs> ดูดิทางมันแบบเปื้อนโคลนเลยอะ โอเคไปเลยครับผม ออกไปเรื่อยๆนะ ปึ๊บ ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเราจะขับช้าๆนะเพราะว่า รถเรามันคันใหญ่คือเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวผมจะเล่นสมจริงแล้วนะทุกคน นะเดี๋ยวน้องๆจะว่าเอาว่าพี่เล่นไม่สมจริงเลยนะ <laughs> โอ้ทางรถไฟ โอเค ปึ๊บ นี่โอเคเลี้ยวซ้ายมือเลยครับผม เดินตรงไปเลยนะผมชอบทางโค้งตรงนี้มากเลยทุกคนมันเหมือนแมปไทยอ่ะ เฮ้ยมีรถมา <laughs> นี่รถไอ้ลุงขายของอ่ะ
Pamonha, pamonha, pamonha.
<laughs> ปะมุยาปะมุยา นี่ทางโค้งมันเหมือนโค้งประเทศไทยมากเลยทุกคนดูดิมันมี barrier แล้วก็มีป้ายบอกด้วย ทำไมกูขับไม่ตรงเลนเลยวะเนี่ยเฮ้ย นี่ก็จะเป็นแม่น้ำอะไรวะเรียกไม่ถูกแม่น้ำชีหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ไปแล้วเราจะแยกออกตรงนี้กันแล้วเราก็จะตรงไปร้านค้าเลยทุกคน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราต้องขับไม่เกิน 80 แต่ตอนนี้ผมขับประมาณ 30 นะ <laughs> เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆเลยครับผมทุกคนนะ นี่เดี๋ยวไปช่วยรถไถแล้วกันเดี๋ยวคลิปนี้จะแบ่งเป็น2 part นะทุกคนก็คลิปนี้แจก mod เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเป็นคลิปช่วยแล้วกันนะ เฮ้ยมีข้าวโพดด้วยโอ้โหน่ามาเกี่ยวมากเลยแปลงนี้ เดี๋ยวมาจัดให้นะทุกคนนะเกี่ยวข้าวโพด เฮ้ยแม่เติมน้ำมันก่อน นี่เบรกเบรกถอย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  <laughs> เดี๋ยวมาแวะเติมน้ำมันสักครู่นะครับผม โอเคถังน้ำมันอยู่ตรงไหนวะโอเคอยู่ฝั่งซ้ายมือนะถังน้ำมัน ไปเอาโซล่าเต็มถังครับลูกพี่เดี๋ยวแต่มึงยังไม่จอดรถเลยนะ <laughs> โอเค นี่ แล้วเด็กปั๊มหายไปไหนหมดวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวมาดูปั๊มก่อน โอ้โห มันวางแท้งน้ำมันไว้ตรงนี้เลยเหรอวะเนี่ย <laughs> มันต้องวางต้องขอบๆดินะ เฮ้ย ตรงนี้มีอันนี้ด้วยนี่ อู่ service รถนะทุกคน เฮ้ย อู่ service รถครับผม ก็ยังเป็นอู่ใหม่ๆอยู่นะ ยังโล่งอยู่เลย โอเค ไป เดี๋ยวเราน่าจะเติมน้ำมันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราออกไปเอาแมคโครก่อนนะทุกคน ปั๊บ นี่ เฮ้ย ลืมบีบแตรเลย เฮ้ย สามชาติในปั๊มก็มาว่ะ <laughs> โอเค ไป เดี๋ยวเราออกปุ๊บก็ไปถึงร้านค้าเลยนะทุกคนนะ เฮ้ย เราต้องเบรกดูรถก่อนนะทุกคน โอเค ไม่มีรถมา ไปได้ครับผม นี่รถที่ผมจะมาเอาก็คือเจ้าโกเบโก้นะทุกคนนะ นี่ครับผม โอเค เดี๋ยวขอกลับรถก่อนนะทุกคนนะ กลับรถก่อนนะผม เบรก อ่ะ ระดับเครื่องไว้เลย เดี๋ยวมาดูแมคโครเราก็คือคันนี้เป็น XK 200 นะ เดี๋ยวดูสติ๊กเกอร์ก่อน XK 210 LC นะ ก็ขอบคุณรถสวยๆจากสจ.ต้นด้วยนะครับผมที่ส่งให้ผมเล่นนะคันนี้เลย ลูกเล่นคันนี้เยอะมากทุกคน เดี๋ยวผมให้ดู คันนี้มีระบบเปิดประตูด้วยนะ เอ้ย มันชน มันชน นั่นไง <laughs> เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน นี่ ปิดฝาข้างได้ด้วยนะ นี่ดูแผงพวกแผงหม้อน้ำแล้วก็ไอ้แผงปั๊มนะ นี่ปั๊มไฮดรอลิกนะทุกคนอยู่ตรงนี้เลย โอเคเดี๋ยวผมขอปิดอันนี้ไว้ก่อนนะผม นี่ ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อนนะ ฮึบ เอาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอเค เจอแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขอสตาร์ทรถเลยแล้วกันนะทุกคนนะ โอเค คันนี้มีเพลงด้วยนะ แต่ว่าผมไม่เปิดแล้วกัน เดี๋ยวผมกลัวติดลิขสิทธิ์นะทุกคนนะ <laughs> เอ้ย มันมีตรงนี้ด้วยดิ เปิดตรงนี้ได้ด้วยนะ นี่เห็นใบพัด พัดลมหมุนด้วยทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวผมต้องปิด เอ้ย จะปิดหรือเปิดดีวะ เอาเป็นว่าเปิดไว้ดีกว่านะ <laughs> ไปครับผม คันนี้ control นิ่ม นิ่มมากนะทุกคนนะ ไป บีบแตรด้วย <laughs> เดี๋ยวเราเอาขึ้นเทรลเลอร์เลยแล้วกันนะทุกคนนะ ฝากทุกคนกดไลค์ให้พี่ด้วยนะ ก็มาแจกให้แล้วก็กดไลค์ให้พี่หน่อย เดี๋ยวอาจจะมีมาแจกเรื่อยๆเลยนะ ปึ๊บ โอเคไปเดี๋ยวเราจะค้ำขึ้นเลยนะ ต้องขึ้นแบบนิ่มๆนะทุกคน <laughs> ค่อยๆไปนะ ตรงไหมวะเนี่ยเฮ้ยผมขึ้นตรงไหมวะ เย้ตรงเฉย นี่ โอ้ย เฮ้ยเทเลอร์ยกล้อว่ะไหนให้ดู <laughs> เทเลอร์ยกล้อว่ะทุกคนเห็นไหม นี่เฟี้ยวจัดนี่ เราจะขึ้นเลยนะ หรือว่ามันจะไต่ขึ้นได้ไหม เฮ้ยเหมือนจะเบี้ยวว่ะ เฮ้ยเหมือนจะไต่ขึ้นได้นะ เฮ้ยมันไต่ขึ้นได้ทุกคน ไต่ขึ้นได้นะ เราต้องค่อยๆขยับไป ปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ยแต่ผมว่าด้านหลังช่วยดีกว่านะ <laughs> เอ๊ะผมขึ้นไม่ตรงแล้วอะ ต้องค้ำต้องค้ำปั๊บ โอเค เออรถเอียงลูกพี่รถเอียงรถเอียง <laughs> โอ้โหแมคโครคันใหญ่มากทุกคนดูดิ <laughs> ใหญ่จัดเลยนะเออ ใหญ่มาก หรือว่าเทรลเลอร์เรามันสั้นไปวะ โอ้เทรลเลอร์เราน่าจะสั้นไปนะทุกคนนะ ดูดิ มันเทรลเลอร์จะสั้นไปนิดนึง ปึ๊บโอเคนี่ โอ้โหเทรลเลอร์สั้นไปด้วย นะสั้นจริง ผมว่าเทรลเลอร์น่าจะปกติแล้วแต่แมคโครน่าจะยาวไปนะ <laughs> โอ้โหท้ายชนเลยอะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยแก้แล้วกันนะ <laughs> โอเคเก็บปุ่มอาร์มเลยครับผม ปึ๊บ นี่ โอเค ดับเครื่องไว้เลยละกันนะผมทุกคน โอเค เฮ้ย เดี๋ยว แท็กมันหมุน เดี๋ยวสตาร์ท มีวิธีแก้แท็กหมุนแบบนี้ต้องสตาร์ทก่อนนะ นี่ อ๋อ รถไหล รถไหล <laughs> รถมันเอียงนะ มันก็เลยแท็กหมุน โอเคทุกคน ก็คลิปนี้เอาไว้ที่เพียงเท่านี้ก่อนนะ ก็เป็น part แรกแล้วกัน เดี๋ยว part ที่2 เดี๋ยวผมจะย้ายไปที่หน้างานไปช่วยไอ้รถอะไรวะ รถไถ รถไถ <laughs> ลืมหมดแล้วตอนเนี้ย โอเค ก็ฝากทุกคนกดไลค์ไปด้วยนะ มาแจกเทรลเลอร์สวยๆให้ได้เล่นกัน ไป เจอกันใหม่ EP ต่อไปครับผม สวัสดีครับ